สวัสดีค่ะ ภูพิคเมืองหละปูนค่ะ ช่วงนี้นะคะมือหยาบแห้งกร้านมากๆเลยนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าเราล้างมืออยู่บ่อยๆนะคะ หรือไม่ก็เป็นกลุ่มของพวกแอลกอฮอล์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแอลกอฮอล์เจลหรือว่าแอลกอฮอล์สเปรย์นะคะ จะทำให้มือของเราแห้งกร้านหยาบกระด้างนะคะ ไม่น่าสัมผัส วันนี้นะคะเรามีสครับน้ำมันมะกอกมาฝากนะคะ สูตรนี้จะช่วยผลัดเซลล์ผิวแล้วก็ทำให้มือของเรานุ่มชุ่มชื้นน่าสัมผัสนะคะ เรามาดูวิธีทำกันดีกว่าค่ะ
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์
ให้ช่องภูพิกลาลำพูนนะเจ้า
เรามาดูส่วนประกอบแล้วก็วิธีทำกันค่ะ สูตรสครับน้ำมันมะกอกของเราทำได้ง่ายๆนะคะ ใช้เกลือนะคะ สองช้อนโต๊ะค่ะ ใส่ลงไปในชามผสมเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นนะคะก็จะเป็นน้ำมันมะกอกค่ะ น้ำมันมะกอกเราจะใช้อยู่ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ลงไปในชามผสมทั้งสองแล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ เราคนส่วนผสมทั้งสองให้เข้ากันดีนะคะ เพียงแค่นี้ก็เป็นอันเรียบร้อยค่ะ สำหรับสครับน้ำมันมะกอกของเรานะคะ เมื่อผสมเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้ลักษณะนี้ค่ะ ก็จะเป็นเม็ดๆแบบสครับนะคะ เราก็แค่นำไปนวดมือแค่นั้นเองนะคะ วิธีใช้ก็ง่ายๆนะคะ เพียงแค่เรานำสครับน้ำมันมะกอกของเรานะคะ มาถูนวดบริเวณมือค่ะหรือว่าบริเวณที่หยาบกร้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้อศอกหรือเข่าก็ได้นะคะ นวดอย่างเบามือค่ะ จากนั้นเราก็ล้างออกนะคะ ใช้เวลานวดประมาณ สิบ นาทีได้นะคะ สครับน้ำมันมะกอกตัวนี้นะคะ จะผลัดเซลล์ผิวเก่าให้หลุดออกไปนะคะ และน้ำมันมะกอกที่อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ และวิตามินอีนะคะ จะช่วยให้ผิวชุ่มชื้นไม่แห้งกร้านดูสุขภาพดีนะคะ เป็นอะไรที่ทำเองได้ง่ายๆนะคะ ทำได้ที่บ้านด้วยนะคะ สาวๆลองทำกันดูนะคะ ขอบคุณที่รับชมและเป็นกำลังใจให้นะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ เวลาเราลงคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรานะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์
ให้ช่องภูพิกลาลำพูนเด้อเจ้า